สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถกระบะสวยๆนะคะ เข้าใหม่มารีวิวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max 1.9Z Patrick นะคะ ตัว Stealth นั่นเองนะ ปี 2019 นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ สวยๆเลย เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ราคา 669,000 บาทนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ตอนนี้มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้น สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้านะคะ สีดำมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของทะเบียนเดี๋ยวเราจะทำการจดทะเบียนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าเป็นทะเบียนกรุงเทพเนาะ ในการจดทะเบียนนะคะ ในส่วนของตรงนี้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ยางปี 2019 ค่ะ แม็ก two-tone นะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยขีดขูดใด ๆ เลยนะคะ โครงสร้างด้านในรับประกันนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ สีขาวมุกสวยๆเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้ามาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มี Cruise Control แล้วก็ได้เป็น Air Auto นะคะ มาพร้อมระบบ Engine Start กล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานมีระบบนำทางแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ราคา 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่าโลค่ะ ภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะ ภายในสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ นี่ใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาตัว Stealth อยู่นะคะ 1.9 Z Patrick นะคะ ปี 2019 สีขาวมุกนะคะ สวยๆ แบบนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เบาะสภาพดีมากๆ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลย ฝ้าเพดานนะคะ แผงประตู ใหม่ๆ สวยๆ เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดหรือว่าโดนขูดอะไรใด ๆ เลยนะ สวยๆ เลย ล้อแม็กนะคะ สวยๆเช่นกัน ถัดมานะคะ ในส่วนของกระบะไลเนอร์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีชำรุดเลย ไฟเบรกดวงที่ 3 มาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะ สวยๆเลยได้ไปพร้อมใช้งานนะคะ ก่อนส่งมอบดูแลเรื่องของเหลวให้นะลูกค้า ดูแลเรื่องของเหลวให้ เดี๋ยวปรับสภาพรถทำสปารถให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่ตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้สีขาวมุกสวยๆเลย ปี 2019 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ เรารับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ของเราตั้งอยู่ที่เสรีไทยนะคะ 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่กรุงเทพนะคะ หรือปริมณฑลอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ มาทดลองขับยินดีต้อนรับเลย เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเช็คเครดิตได้ด้วยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ